สวัสดีครับชาว Elune นะครับ กลับมากันอีกครั้งนะครับกับคลิปนะครับการ ลงศึกล่าบอสนะครับศึกล่าบอสตัวนี้นะครับก็คือตัวที่เท่าไหร่1 2 3 4 5ตัวที่7นะครับ7ไหมเนี่ย2 4 6ตัวที่6นะครับก็คือเดโมคริสนะครับ มังกรน้ำแข็งนั่นเองนะครับทีมที่ใช้ก็จะเป็น5ตัวนี้นะครับมีเฟย่านะครับ มีเฟย่ามีมิโฮะนะครับอัสลานนะครับริปเปอร์นะครับแล้วก็เว่ยเว่ยนะครับผม อันนี้ รูปขบวนที่ใช้นะครับก็จะใช้เป็นรูปขบวน ป้องกันนะครับก็คือลดความเสียหาย ที่ได้รับด้านหน้า 10% นะครับแล้วก็เพิ่ม Attack 10% ด้านหลังนะครับผม แล้วก็ skill ผู้นำนะครับก็ใช้เป็น skill ของเว่ยเว่ยนะครับก็คือเพิ่ม Attack ให้พรรคพวกทั้งหมด 25% นะครับแล้วก็เพิ่ม Attack 5% นะครับสูงสุด 75% เมื่อมิโฮะเนี่ย ได้ออก turn นะครับผม ก็จะมา auto เลยนะครับผม กด auto ไปเลยนะครับก็ไม่ต้อง ส่วนตัวก็ไม่ได้ลำดับ skill อะไรนะครับก็ กด auto เลยนะครับ ปล่อยตีไปเรื่อยๆนะครับผม damage หลักๆที่ทำก็จะเป็นอัสลานและก็ริปเปอร์นะครับผม ถือว่าง่ายขึ้นนะครับในความรู้สึก ศึกล่าบอสในเวอร์ชั่นใหม่นี้นะครับ ปกติโอแค่ชั้น 12 นี่ก็ลากเลือดนะครับแต่พออัปเดตล่าสุดมานี่ก็ดีขึ้นเยอะนะครับ เรียบร้อยนะครับผม สำหรับบอสนะครับมังกรน้ำแข็งนะครับชั้น 15 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็ได้แหวนมานะครับ ก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยว ถ้าสนใจคลิปตัวไหนเป็นพิเศษก็สามารถแนะนำได้นะครับ เดี๋ยวจะทำมาลงให้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ